สวัสดีครับ รู้ก่อนเที่ยววันนี้จะมาดู 9 สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในประเทศบาหลีนะครับ อัญมณีแห่งมหาสมุทรอินเดีย นี่คือสมญานามของเกาะบาหลี ประเทศอินโดนีเซีย ด้วยความสวยความงามของธรรมชาติ วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ และมีความหลากหลายของสถานที่ท่องเที่ยวทำให้บาหลีเป็นจุดหมายปลายทางของนักเดินทางทั่วโลก โดยเฉพาะคนไทยไม่ต้องขอวีซ่าในการเดินทางท่องเที่ยวเลยนะครับ บาหลีจะมีที่เที่ยวไหนน่าสนใจและน่าถ่ายรูปลงโซเชียลบ้าง ตามไปดูกันเลยนะครับ 1. โบเกนบีชตั้งอยู่ทางตะวันออกของเกาะบาหลี ซึ่งมีลักษณะเป็นผาหินปูนที่ถูกน้ำทะเลเกาะแซะจนเกิดเป็นช่องว่างด้านล่างคล้ายกับสะพานหิน เรียกได้ว่าต้องเห็นด้วยตาตนเองสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่หาชมได้ยาก มีความสวยงามแปลกตาอย่างมาก มองไปข้างหน้าก็เป็นทะเลน้ำสีใสราวแก้วมรกตเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่ไม่ควรพลาดมาเช็คอินสักครั้งหนึ่งจริงๆนะครับ 2. เปนาทาราเลมปูยัง ที่นี่เป็นวัดโบราณ เป็นสถานที่เก่าแก่ และมีเสน่ห์ของความโบราณเก่าแก่ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มีเสน่ห์มนต์ขลังที่น่าค้นหา ตัววัดมีสถาปัตยกรรมฮินดูที่สวยงาม และมีจุดถ่ายรูปประตู unseen สะท้อนเงาที่มีประตูเป็นสไตล์บาหลี อยู่บนเนินเขาสูง ด้านหลังเป็นภูเขาสูงใหญ่ นักท่องเที่ยวมักจะใช้กระจกเพื่อให้คล้ายกับเป็นภาพสะท้อนเงา ยิ่งช่วงเวลาพระอาทิตย์กำลังตก สามารถสะกดตาได้เลย ทุกคนคงคุ้นเคยคุ้นตากับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้แน่นอน เพราะเป็นสิ่งที่เรามักจะเห็นใน IG หรือ Instagram ถ้ามาบาหลีแล้วไม่มาที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ 3. อูบุดที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติมากมาย รวมถึงศิลปะหลายแขนงอีกด้วย ใครหลงใหลในงานศิลปะและชอบการท่องเที่ยวธรรมชาติ ต้องไม่พลาดที่นี่เลยนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์กลางทางธรรมชาติ วัฒนธรรมของเกาะแห่งเทพเจ้า มีการแสดงต่างๆ การแสดงเชิดหุ่นเงา และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ใครที่ได้มาต้องตกหลุมรักสถานที่แห่งนี้อย่างถอนตัวไม่ได้เลยนะครับ 4. ตามันกีตาตังกาถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของบาหลีเลยทีเดียว เพราะที่นี่เป็นพระราชวังที่มีความเก่าแก่เป็นอย่างมาก ไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้กับการถ่ายรูปลงโซเชียล ก็คือบริเวณสระอาบน้ำ นั่นคือมีอิฐวางเรียงรายต่อกัน กลายเป็นทางเดินบนน้ำ และบริเวณรอบๆมีสวนสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ 5. หาดปาดังที่นี่ถือเป็นชายหาดเล็กๆ ที่มีความสวยงามเป็นอย่างมาก ตัวชายหาดทอดไปด้วยทะเลบาหลี น้ำทะเลใสราวกับแก้ว อีกทั้งยังมีความสงบ มีความเป็นส่วนตัวอย่างมาก เพราะบริเวณนี้มีหน้าผาทั้งสองข้าง ด้านหน้าจะเป็นชายหาดนั่นเอง กิจกรรมของที่นี่มีความ slow life เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการลงไปเล่นน้ำทะเล นอนอาบแดด ปิกนิกเพลินๆหรือจะไปเล่นเซิร์ฟ ซึ่งเป็นกิจกรรมยอดฮิตของที่นี่เลยนะครับ 6 วัดทานาลอดใครเป็นสายบุญต้องไม่พลาดกับการมาเช็คอินวัดที่นะครับ วัดทานาลอกนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความสำคัญในเกาะบาหลีเลยก็ว่าได้นะครับ จริงๆแล้ววัดที่นี่เป็นวัดที่สร้างอยู่ริมทะเล แต่เมื่อน้ำทะเลผ่านไปขึ้นสูงทำให้กลายเป็นวัดกลางทะเลนั่นเอง ที่นี่มีสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ อีกทั้งยังมีตัววัดที่มีความโดดเด่นสง่างาม ยิ่งถ้าคุณชอบความโรแมนติก และที่นี่ก็ไม่พลาดเลยทีเดียว ยิ่งช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกได้รับชมพระอาทิตย์ค่อนข้างตกดินลอยลับฟ้าพร้อมเสียงคลื่นทะเลโขดหินรับรองว่าประทับใจแน่นอนนะครับ 7 เตกะลาลัง เป็นนาขั้นบันไดยอดฮิตที่หนึ่งของบาหลีก็ว่าได้ จริงๆแล้วนาขั้นบันไดของบาหลีมีมากมาย แต่ที่ฮอตที่สุดก็คือที่นี่แหละครับ ห่างจากอุบุแค่ 30 นาทีเอง เมื่อคุณมาเยือนที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่สวยงามตะลึงตา วิวพาโนรามา 360 องศา ประกอบไปด้วยความเขียวขจีของรวงข้าว ข้าวสีสวยที่หาชมได้ยาก ที่เรียงกันล้นหลามออกมาอย่างสวยงามเลย เป็นระเบียบเรียบร้อย และที่สำคัญคุณสามารถนั่งทานอาหารหรือจิบเครื่องดื่มชมวิวเพลินๆอย่างอิ่มกายและอิ่มใจนะครับ 8 ป่าลิง ถ้าใครกลัวน้องลิงที่นี่คุณสามารถเปิดประสบการณ์ใหม่ได้ และที่นี่ไม่ได้มีกิจกรรมแค่ชมลิงนะครับ แต่ยังมีมนต์เสน่ห์ของป่าไม้ความยิ่งใหญ่ของป่ากลางเมือง ที่มีต้นไม้ใหญ่อายุกว่า100 ปีเลยทีเดียว คุณสามารถสัมผัสได้เลยจากที่นี่นะครับ ใครที่ชอบธรรมชาติและรักบุญอยากมาสัมผัสความขลังไม่ควรพลาดที่นี่นะครับ 9 วัดอุลุวาตู เป็นอีกวัดที่ตั้งอยู่ริมผามหาสมุทรอินเดีย วัดนี้โดดเด่นในเรื่องของจุดชมวิวหน้าผาอันไร้ที่ติของมหาสมุทรอินเดีย ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้คนนิยมมาชมพระอาทิตย์ตกดินกันมากเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ 9 สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของบาหลี เกาะแห่งสวรรค์ความงดงาม อิ่มเอมด้วยใจ อิ่มอกอิ่มใจใช่ไหมล่ะ แต่ความสวยก็ยังคงไม่หมด มีเพียงเท่านี้จริงๆ แล้วบาหลียังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายรอคุณไปสัมผัสนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ